สวัสดีค่ะ หญิงเองนะคะ ก็อย่างที่รู้กันนะคะ ช่วงนี้หญิงก็มาเที่ยวแล้วก็ทำงานอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็มีแต่คนทักค่ะว่าช่วงนี้ทำไมผิวหน้าดูใสขึ้นดูแบบว่าเด้งขึ้นนะคะ ก็ช่วงนี้นะคะก็เลยอยากจะมาย้ำกันอีกทีนึงนะคะ ว่าตอนนี้หญิงใช้ครีมนะคะเป็น sleeping mask นะคะยี่ห้อ V ทู นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าเป็นวันที่หญิงทำงานเนี่ยช่างแต่งหน้าก็จะชอบถามว่าเอ้ยใช้ครีมอะไรทำไมแบบเครื่องสำอางถึงแบบอยู่ดีไม่ต้องซับบ่อยแล้วก็แบบว่าสามารถแบบว่าดูดเครื่องสำอางดูดรองพื้นอะไรเงี้ยระหว่างการทำงานในระหว่างวันเนี่ยทำให้เราทำงานได้ง่ายมากๆเลยนะคะหญิงใช้ตัวนี้แหละ เป็น sleeping mask นะคะ V ทู นะคะเป็น stem cell ค่ะที่ผลิตมาจาก stem cell ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์กันเลยทีเดียวนะคะก็ใช้อันนี้มาหลายเดือนละก็หมดไปหลายกระปุกแล้วเหมือนกันนะคะก็อย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นกระปุกที่เป็นฝาสีม่วงแบบนี้ นะคะก็คือกระปุก ที่บรรจุ สามสิบมิลลิลิตร นะคะแล้วก็สำหรับกระปุกที่เป็นฝาสีขาวก็จะบรรจุ สิบห้ามิลลิลิตร นะก็จะน้อยนิดนึงนะคะแต่ว่าหญิงว่าหญิงชอบกระปุกใหญ่มากกว่าเพราะว่าสะใจดี <laughs> ฮ่าฮ่าก็ ใช้มาหลายกระปุกแล้ว สองสาม เดือนแล้วนะคะผลลัพธ์ที่ได้ก็จะมีแต่คนถามว่าทำไมช่วงนี้หน้าใสมากแล้วก็มีความ กระชับมีความแน่นนะคะเวลาช่างแต่งหน้าเขาแบบแตะหน้าเราอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าเออผิวเราแบบดูเต่งตึงดูแน่นขึ้นนะคะวิธีการใช้ง่ายๆเลยค่ะนี่ แต้มลงไปนะคะห้าจุด หนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างนี้นะ แล้วก็ นี่ป้าบอยู่ญี่ปุ่น อยู่ญี่ปุ่นมันแห้งไงก็ต้องทาเยอะๆนี่ ไม่ต้องไม่ต้องประหยัดเพราะว่าเราเป็นพรีเซนเตอร์ หมดเดี๋ยวเราก็ขอเขาใหม่ <laughs> ซึ่งขอไปหลายรอบแล้ว นี่ทาหนาๆอย่างนี้เลยค่ะ ใช้เป็น sleeping mask นะคะใช้ ก็ สองถึงสาม ครั้งในหนึ่งอาทิตย์ทาแค่นี้เลย อย่างหญิงอย่างเงี้ยถ่ายละครมาดึกๆก็ขี้เกียจชโลมครีมนึกออกไหม ก็ทาตัวนี้ตัวเดียวไปเลยหนาๆแน่นๆแล้วก็นอนไปเลยจ้า พรุ่งนี้ตื่นเช้ามาก็ล้างหน้านะคะแล้วก็ แล้วแต่เลยแต่งหน้าหรืออยากจะแต่งบางๆก็สบายเพราะว่าผิวเราแข็งแรงอยู่แล้วอย่าลืมนะคะสำหรับครีม V ทู นะคะเป็นสเต็มเซลล์จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะยังไงใครที่มีปัญหาเรื่องผิวหน้าไม่เต่งตึงผิวหน้าไม่ชุ่มชื้นนะคะแล้วก็ต้องการให้มัน firm ขึ้นนะคะรับรองเลยว่าตัวนี้ได้ผลแน่นอนค่ะหญิงรับรองรับประกันครีม V ทู ค่ะ Good night ไปนอนก่อนนะวันนี้เที่ยวมาทั้งวันเลยเหนื่อยมากต้องให้ครีมเขาช่วยทำให้ผิวเราฟื้นฟู แล้วเดี๋ยวเจอกันใน Instagram ค่ะบ๊ายบาย โอยาสุมินาไซ